ผมกำลังไปแขวงเชียงขวางนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สปป.ลาวนครหลวงเวียงจันทร์ครับ เส้นทางใหม่ของการเดินทางนะครับ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางใหม่ ซึ่งทางด้านแขวงเชียงขวาง แล้วก็แผนกแถลงข่าววัฒนธรรมและการท่องเที่ยวของแขวงเชียงขวางครับ ได้จัดเตรียมไว้ให้เราในแต่ละวันเลยนะ คืนนี้ผมจะไปนอนดูทะเลหมอกระหว่างทาง แล้วเสร็จเรียบร้อยจะขับรถต่อไปถึงแขวงเชียงขวาง ไปเที่ยวให้รอบเชียงขวางเลยว่าเชียงขวางมีดีอะไรก็ต้องขอบคุณนะครับ รถเปอร์โยครับของลาวธานีนะฮะสนับสนุนรถคันนี้ให้เราเดินทางตลอดการเดินทางของ 4 วันนี้จะไปไหนกันบ้างติดตามกันไปนะ ผมเชื่อว่าอาจจะมีถึง 8 คลิปถึง 10 คลิปหรือมากกว่านั้น
วันนี้ผมโชคดีมากๆเลยครับที่ได้เข้ามาพบท่านรองเจ้าแขวงแขวงเชียงขวางนะฮะผมมาที่นี่ 3 ครั้งแล้วครับแต่ผมยังไม่ได้รู้ที่อีกเยอะมากมายเลยแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าแขวงเชียงขวางเนี่ยมีความสำคัญขนาดไหนแต่คนเข้ามาเที่ยวหลายเลยแล้ววันนี้ผมโชคดีมากเลยครับมาพบกับท่านรองเจ้าแขวงท่านศิวิไลแสงเจริญครับ สบายดีครับท่าน
สบายดี
ผมมาเข้ามาต้องหลายครั้งแล้วแล้วก็อยากจะรู้เลยว่าจริงๆแล้วแขวงเชียงขวางเนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับท่าน
แขวงเชียงขวาง ตั้งอยู่ภาคตะเวนออกเฉียงเหนือของประเทศลาว ซึ่งห่างจากนครหลวงเวียงจันทน์380 กว่ากิโลเมตร เนาะถ้าว่าเฮา ขี่รถมาก็ใช้เวลา8 ชั่วโมง ย้อนว่าถนนหนทาง เนาะเป็นเขตภูดอยเนาะก็ต้องได้ขับรถช้าๆหน่อยนึง พื้นที่จะเป็นพื้นที่ภูสูง เป็นภูดอยแล้วก็เป็นภูเพียง มีทุ่งหญ้าแล้วก็เป็นทุ่งเพียง อุณหภูมิเฉลี่ยก็อยู่ใน21องศาแล้วก็ค่อนข้างเย็น
อากาศดี
อากาศเย็น เพราะว่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับทะเลก็เป็น800ถึง 1,200
เมตรเหรอครับท่าน800ถึง 1,200 เมตรเนาะ
จะมีสายแดนติดกับต่างประเทศคือเพื่อนบ้านเวียดนาม เนาะมีด่านสากลนำกัน สิเป็นด่านสากลสามารถส่งขนส่งสินค้า ไปสู่ ประเทศเพื่อนบ้านคือเวียดนาม แล้วก็ถ้าว่านักท่องเที่ยวเข้ามาก็จะสามารถผ่านด่านสากลไปประเทศเพื่อนบ้านเวียดนาม อันนี้มันสะดวกสบายและผ่านมาก็มีนักท่องเที่ยวหลายคนที่ได้สนใจ จากนั้น แขวงเชียงขวางพวกเขาจะทิศเหนือจะติดกับแขวงหัวพันหรือเพิ่นเอิ้นว่าแขวงซำเหนือ เนาะตะเวนตกจะติดกับแขวงหลวงพระบาง และแขวงเวียงจันทน์ ทิศใต้จะติดกับแขวง ไชสมบูรณ์และแขวงบริคำไซ
โหอย่างนี้แสดงว่ามาเที่ยวนี้สามารถมาไซยบุรีมาแวะเชียงขวาง มาหลวงพระบางก็มาแวะเชียงขวาง จากเวียดนามก็มาแวะเชียงขวาง
ได้
ได้
เจ้า
สถานที่ท่องเที่ยวแขวงเชียงขวางก็มีหลายแห่งหลายจุดที่ได้ขึ้นสถิติมีจำนวน 145 แห่ง สถานที่ได้รับการพัฒนาและเปิดรับใช้บริการนักท่องเที่ยวแล้วมีอยู่ 42 แห่ง ในนั้นถือว่านักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วต้องได้ไปเบิ่งไปชมแม่น ทุ่งไหหินมรดกโลก 1 2 3 และก็ วัดเพียวัดเมืองคูนพระธาตุฝุ่นพระธาตุภูจอมเพชร เมืองคูนที่ เป็นเมืองเก่าของแขวงเชียงขวางที่ยังรอดเหลือจากสงครามทำลาย และจุดที่ 3 นั่นก็แม่นว่า ภูกูดจอมเหล็ก ถ้ำพระหนองตั้ง แล้วก็ในเทศบาลตัวเมืองโพนสวรรค์นี่ก็มีตลาดชุมชน ตลาดเช้าตลาดแลง ซื้อขายวัตถุสินค้าเครื่องหัตถกรรมอุตสาหกรรมหัตถกรรมต่างๆ และสถานที่ต่อไปที่สี่นั่นก็เป็น อาสาซาป่ารีสอร์ทบ่อน้ำร้อนยอดเกลือเมืองคำ ถ้ำปิวเมืองคำ และบ่อน้ำร้อนบ้านน้ำห่มเมืองคำและตาดคาเมืองหนองแฮดที่กำลังจะได้รับการพัฒนา
เยอะมากๆเลยนี่ผมไม่ได้รู้เรื่องมาก่อนเลย
และนอกจากนั้นก็เป็นว่าสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าสถานรองรับการรับใส่แขกนักท่องเที่ยวพวกเขามีความพร้อมเกือบครอบด้าน เป็นต้นโรงแรมก็มี20กว่าแห่งเรือนพัก100กว่าแห่ง ถือว่าสามารถรองรับนักท่องเที่ยววันหนึ่ง 3,500 คน
โอ้มั่นใจเลยจริงๆว่า
และร้านอาหารร้านบันเทิง ก็ถือมีความพร้อมต้อนรับเนาะตัวนี้แต่พิเศษนั้นเชียงขวางเนี่ยเป็นแขวงที่มี ภูมิอากาศนี่ปลอดโปร่ง ก็จะรักษาทางด้านทรัพยากรธรรมชาติไว้ได้อย่างมั่นคง และ มีอากาศชุ่มเย็นเกือบตลอดปีในแขวงเชียงขวางถือว่าเรื่องออกซิเจนนี่เราเป็นรับประกันร้อยอยู่เชียงขวางเนาะ
เพราะว่าที่แขวงเชียงขวางเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นเหมือนสวิตเซอร์แลนด์เมืองลาวเลยจริงๆ มาทีไรแล้วประทับใจทุกที
ก็อยากขอเชิญชวน นักท่องเที่ยวทั้งภายในและต่างประเทศ ให้เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในแขวงเชียงขวางอยากไปพักแฮม ค้างค่ำคืน มันก็มีหลายจุดตัวนี้เนาะเพราะว่าเส้นทาง ไปท่องเที่ยวจากไหหิน 1 2 3 วัดเพียวัดเมืองคูนธาตุฝุ่นจะใช้เวลา1 วัน ທົ່ງໄຫຫີນ 1 ຖ້ຳພະໜອງຕັ້ງ ໄປໄຫຫີນ 23 ບ້ານສັກສອດ ເມືອງພູກູດນີ້ກໍໃຊ້ເວລາ 1 ວັນ. ເທດສະບານຕົວເມືອງໂພນສະຫວັນນີ້ ຕະຫຼາດຊຸມຊົນ ຕະຫຼາດອຸດສາຫະກຳ ຫັດຖະກຳຕ່າງໆ ແລະ ສວນມອນນີ້ກໍໃຊ້ເວລາຢູ່ 1 ວັນ. ຖ້າເດີນທາງໄປເມືອງຄຳ ໄປຮອດເມືອງໜອງແຮດນັ້ນ ຈະໃຊ້ເວລາ 2 ຄືນ 3 วัน
ณ ทางที่ไปเนี่ยเรามีกิจกรรมมีสถานที่ต่างๆเต็มไปหมดเลย
แม่น
ให้ทำทั้งวัน
ให้ทำ ให้มีບ່ອນแวะຊົມໄດ້
ตลอดทั้งวันมี 2 วัน 3 คืน 4 วัน 5 วันอะไรมีโปรแกรมอย่างนี้ด้วย
นอกจากนั้นก็เป็นเรื่อง ทางย่างสถานที่ท่องเที่ยวย่างตาม ภูเขา นี่ ออกจาก ตัวเมืองโพนสวรรค์นี่จะย่างไปตก เกี้ยวภูนี่จะตกมาตกอยู่เมืองคูน เนาะ ถือว่าสถานที่ไหหินจุดนี้มันมีอยู่หลาย400กว่าหน่วย มันอยู่ภู กำลังพัฒนาเส้นทาง
<laughs> โอ้อย่างที่ท่านพูดมาทั้งหมดเนี่ย คราวนี้แหละครับที่ผมจะต้องไปให้ครบทุกที่เลยที่ท่านพูดมาเพราะแต่ละที่นี่ผมยังไม่รู้จักเลยและทางหัวหน้าแผนกแถลงข่าววัฒนธรรมและการท่องเที่ยวเนี่ยนะได้เอื้อให้ผมได้รู้จักมากขึ้นได้ส่งคนติดตามไปแล้วก็ให้ข้อมูลที่แท้จริงติดตามกันไปนะครับที่ท่านพูดมาทั้งหมดจะได้ชมครับ
เส้นทางนี้จัดขึ้นโดยแผนกแถลงข่าววัฒนธรรมและการท่องเที่ยวของแขวงเชียงขวางครับ แล้วก็ทางด้านท่านเจ้าแขวงของแขวงเชียงขวางนะครับท่านก็ได้จัดเตรียมสถานที่เอาไว้ให้เรานะครับไปตามเส้นทางนี้ครับกองคาราวานนี้จะเกิดขึ้นนะครับโปรแกรมวิธีการเดินทางแบบนี้ของกองคาราวานจะเกิดขึ้นเอาเดือนที่11ครับเดือนพฤศจิกายนนะครับแล้วก็ณวันนี้เราได้ไปสำรวจเส้นทางกันครับกับทางคณะนะครับให้เราเดินทางไปครับเพื่อสำรวจเส้นทางว่าณวันแรกวันที่2วันที่3วันที่4วันที่5เราไปไหนกันบ้างครับ เราจะเดินทางออกจากนครหลวงเวียงจันทร์ครับซึ่งจะผ่านไปในแต่ละเส้นทางติดตามกันไปนะครับร่วม10กว่าตอนนะฮะว่าเส้นทางนี้ระหว่างทาง มีอะไรน่าสนใจและแหล่งท่องเที่ยวอะไรบ้างครับติดตามกันไปนะครับกับช่อง THAILAO together ไปไทยมาลาวไปไหนไปกันไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ
เดินทางไปได้พบเจอ อัตตปือเซกองหลวงน้ำทา เจอแม่ตู้อุดมไซ เสียงขวางและสาลาวัน ลึกเข้าไปชัยสมบูรณ์ หลวงพระบางจำปาสัก ของดียังมีอีกมากมาย ผจญภัยด้วยใจครื้นเครง ได้มาเจอกันกับเธอ เราเดินทางไปด้วยกัน ใจฉันแอบบอกว่าอยากจะอยู่ตรงนี้ ไม่ไปไหน ฉันอยากจะหลงทางอยู่กับเธอ ไม่อยากจะเจอทางออก เพราะคิดถึงเธอตลอด อยากกอดเธอเอาไว้ ฉันตกหลุมรักเธอจนหมดใจ ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน THAILAO together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน THAILAO together.